สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดเรื่องเครื่องมือหนึ่งที่หลายคนน่าจะเคยใช้นะครับ Google My Maps
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่เราจะมองในมุมที่เฉพาะทางขึ้นหน่อย คือการเอาไปใช้สำรวจข้อมูลสุขภาพในชุมชน
อืม
โดยเฉพาะเลยสำหรับน้องๆนักศึกษาสาธารณสุขในวิชาการแก้ปัญหาและพัฒนางานสาธารณสุขเนี่ยครับ เรามีข้อมูลจากสไลด์มาดูกันว่ามันมีประโยชน์จริง แล้วก็ใช้ยังไงได้บ้างในงานแบบนี้
ใช่ค่ะ คือจริงๆ Google My Maps เนี่ย หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันก็แค่แอปทำแผนที่ธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า
ครับ
แต่จริงๆ แล้วเครื่องมือนี้มันไม่ซับซ้อนก็จริง แต่มีศักยภาพสูงมากนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลเชิงพื้นที่ หรือข้อมูลที่มันเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้ง
อืม
ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยในงานสาธารณสุข ที่เราต้องเข้าใจเรื่องภูมิศาสตร์ของชุมชน อย่างสาขาทันตสาธารณสุขนี่ก็ต้องใช้ข้อมูลพวกนี้เยอะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเอาไว้แค่ปักหมุดร้านกาแฟร้านอาหารเที่ยวอะไรแบบนั้น
ค่ะ ก็ทำได้ค่ะ
ครับ แต่พอมาดูประโยชน์หลักๆ จากข้อมูลที่เรามีคือ มันให้เราสร้างแผนที่ส่วนตัวได้เลย ปรับแต่งได้หมด
ใช่ค่ะ
จะใส่ตำแหน่งไหนจุดไหนน่าสนใจหรือข้อมูลอะไรลงไปก็ได้ ทำให้เห็นภาพรวมพื้นที่ได้เร็วดีครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วความดีงามของมันคือ สร้างแผนที่ได้หลายแบบมากๆ ตั้งแต่เรื่องส่วนตัว บันทึกบ้าน ที่ทำงาน หรือจะวางแผนเส้นทางเดินทางก็ได้
ครับ
หรือที่สำคัญมากๆสำหรับงานวิจัยงานสาธารณสุข คือการสร้างแผนที่ข้อมูลค่ะ
แผนที่ข้อมูล
ใช่ค่ะ เช่น เราจะทำแผนที่ร้านอาหาร แหล่งท่องเที่ยว หรือแผนที่โครงการวิจัยต่างๆ หรือจะใช้สำรวจพื้นที่ใหม่ๆ ก่อนเริ่มโปรเจกต์ก็ได้เหมือนกันค่ะ
จุดที่ผมว่าแบบโหทรงพลังมากๆ คือการแสดงข้อมูลเชิงพื้นที่นี่แหละครับ
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การปักหมุดลงไปเฉยๆ แต่เราใส่ข้อมูลประกอบได้เยอะมาก อย่างรูปภาพ วิดีโอ คำอธิบาย
ใช่ค่ะ
หรือที่เด็ดคือดึงข้อมูลจากไฟล์ Excel หรือ Google Sheets เข้ามาได้เลย เพื่อสร้างแผนที่ใหญ่
ถูกต้องค่ะ อันนี้มีประโยชน์มาก
ๆ มันทำให้ข้อมูลดิบๆ ที่อาจจะดูน่าเบื่อในตาราง กลายเป็นภาพที่เล่าเรื่องได้เลยนะครับ เข้าใจง่ายขึ้นเยอะ
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องการนำเข้าข้อมูลจากไฟล์เนี่ย ก็ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ
อ๋อเหรอครับ ผมนึกว่าจะยากสำหรับคนที่ไม่ใช่สายเทคนิคจ๋า
ไม่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดแข็งของ My Maps เลย คือเขาออกแบบมาให้ใช้ง่ายๆ ขอแค่เราจัดรูปแบบข้อมูลในไฟล์ให้มันถูกหลักนิดหน่อย ก็ดึงเข้าได้เลยค่ะ
โอ้โหดีเลยครับ
แล้วอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือความสามารถในการแชร์แล้วก็ทำงานร่วมกันได้ค่ะ
อันนี้สำคัญเลยสำหรับงานกลุ่มงานโครงการ
ใช่ค่ะ เราสร้างแผนที่เสร็จปุ๊บ กดแชร์ให้เพื่อนร่วมทีม อาจารย์ หรือจะเปิดเป็นสาธารณะให้คนอื่นเข้ามาดูก็ได้
ครับ แล้วก็ยังช่วยกันแก้ไข เพิ่มเติมข้อมูลบนแผนที่เดียวกันได้แบบเรียลไทม์เลย
โอ้โห real time เลย
ค่ะ เหมาะมากกับงานโครงการที่ต้องทำเป็นทีม อย่างนักศึกษาลงพื้นที่สำรวจชุมชนเนี่ย ก็ใช้เครื่องมือนี้ช่วยกันอัปเดตข้อมูลได้เลย หรือจะคอมเมนต์ตามจุดต่างๆ บนแผนที่เพื่อคุยงานกันก็ได้ด้วย เปลี่ยนวิธีการทำงานไปได้เยอะเลยนะครับ ทีนี้พอเห็นภาพรวมฟีเจอร์แล้ว มาถึงจุดที่น่าสนใจจริง ๆ คือ แล้วมันเอาไปใช้จริงในงานสาธารณสุขชุมชนยังไงบ้างครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในวิชาการแก้ปัญหาและพัฒนางานสาธารณสุข ที่ชื่อก็บอกว่าต้องแก้ปัญหาต้องพัฒนา
ใช่เลยค่ะ เครื่องมือนี้ช่วยได้เยอะมากในการวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็วางแผนแก้ไข ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆนะคะ เช่นการสำรวจแหล่งเสี่ยงต่อโรค
อืม แหล่งเสี่ยง
ค่ะ นักศึกษาสามารถลงพื้นที่แล้วใช้ My Maps ปักหมุดเลย จุดไหนเป็นแหล่งน้ำเสีย กองขยะ หรือพื้นที่ที่ยุงชุมมากๆ
ครับ
พร้อมกับแนบรูปถ่าย ใส่คำอธิบายสั้นๆไว้พอกลับมาเปิดดูบนคอมพิวเตอร์หรือแชร์ให้เพื่อนๆดู มันจะเห็นเลยว่าจุดเสี่ยงมันกระจายตัวอยู่ตรงไหนบ้าง
อ๋อ เห็นเป็นภาพรวม
ใช่ค่ะ ทำให้วางแผนจัดการได้ตรงจุดมากขึ้น เช่น ต้องไปรณรงค์ทำความสะอาดตรงไหนเป็นพิเศษ หรือต้องไปกำจัดแหล่งน้ำขังบริเวณไหนก่อน
แสดงว่ามันช่วยให้เห็น pattern หรือรูปแบบการกระจายตัวของปัญหาได้ชัดเจนกว่าการดูข้อมูลในตารางเยอะเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ ชัดกว่ามาก แล้วนอกจากเรื่องแหล่งเสี่ยงก็ยังมีตัวอย่างอื่นอีกนะคะ อย่างเช่นการวางแผนจัดบริการสาธารณสุข
อันนี้ทำยังไงครับ
เราก็ทำแผนที่แสดงตำแหน่งหน่วยบริการสุขภาพค่ะ เช่น โรงพยาบาล คลินิก ร้านขายยา แล้วก็อาจจะกำหนดขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละที่
ครับ
เพื่อดูว่ามันครอบคลุมประชากรแค่ไหน มีจุดไหนที่คนอาจจะเข้าถึงบริการได้ลำบาก หรือมีช่องว่างตรงไหนที่เราต้องไปเสริมบริการเพิ่ม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ช่วยในการวางแผนทรัพยากร
ใช่ค่ะ หรือจะใช้สำรวจพฤติกรรมสุขภาพก็ได้นะคะ
พฤติกรรมสุขภาพ เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นอาจจะลงไปเก็บข้อมูลแล้วปักหมุดพื้นที่ที่มีคนสูบบุหรี่เยอะ หรือพื้นที่ที่คนนิยมบริโภคอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ อาหารหวานจัด มันจัด เค็มจัด
อืม
เพื่อจะวิเคราะห์หากลุ่มเสี่ยงแล้วก็ดูปัจจัยที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นั้นๆ แล้วก็วางแผนจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้มันเหมาะกับบริบทของเขา
น่าสนใจมากครับ
หรือแม้แต่ใช้ประเมินผลโครงการสาธารณสุขก็ยังได้ค่ะ
ประเมินผลยังไงครับ
เราสามารถติดตามผลการดำเนินงานหรือผลกระทบของโครงการที่เราทำไป แล้วนำเสนอข้อมูลด้วยแผนที่นี่แหละค่ะ อาจจะใช้สีหรือสัญลักษณ์ต่างๆ แสดงความก้าวหน้าหรือระดับความสำเร็จในแต่ละพื้นที่
โอ้โห คือเห็นผลลัพธ์เป็นภาพบนแผนที่เลย
ใช่ค่ะทำให้ผู้บริหารหรือผู้เกี่ยวข้องเห็นภาพได้ชัดเจน เข้าใจง่ายว่าโครงการมัน work แค่ไหนในแต่ละจุด
ฟังดูมีประโยชน์รอบด้านจริง ๆ ครับ สรุปแล้วข้อดีหลักๆ ของการใช้ Google My Maps ในงานสาธารณสุขเนี่ย โดยเฉพาะกับนักศึกษาคือ
ค่ะ
1. ใช้ง่าย ไม่ต้องเป็นเทพ GIS หรือภูมิสารสนเทศก็ใช้ได้ 2. คือฟรี 3. แชร์ง่าย ทำงานร่วมกันสะดวก แล้วก็มีเครื่องมือวิเคราะห์เบื้องต้นให้ใช้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ครบเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่กิจกรรมการสอนที่น่าสนใจได้เยอะเลย
ครับ อย่างในสไลด์มีตัวอย่างกิจกรรมด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เช่นอาจจะให้นักศึกษาลองใช้ Google My Maps สำรวจกลุ่มประชากรเปราะบางในชุมชน
กลุ่มเปราะบาง
ค่ะ อย่างเช่นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียว เด็กขาดสารอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ปักหมุดตำแหน่งที่พบ
อืม
หรืออีกกิจกรรมคือทำแผนที่สถานพยาบาลในเขตพื้นที่รับผิดชอบ พร้อมใส่ข้อมูลสำคัญ เช่น เบอร์ติดต่อ เวลาเปิดปิด ประเภทบริการ เพื่อให้นักศึกษาได้ประเมินความเพียงพอของการบริการการเข้าถึงจริง ๆ ซึ่งมันก็ตรงกับเป้าหมายของหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาทันตสาธารณสุขเลยนะคะ ที่ต้องเข้าใจระบบบริการสุขภาพในพื้นที่จริง ๆ
ครับ ชัดเจนเลย สรุปได้ว่า Google My Maps เนี่ยถึงจะดูเป็นเครื่องมือพื้นฐาน แต่จริงๆ แล้วมีพลังมากในการช่วยให้งานสาธารณสุขชุมชน ทั้งการเรียนการสอน ทั้งการทำงานจริง มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะมันช่วยเปลี่ยนข้อมูลที่อาจจะซับซ้อน ให้เป็นภาพที่เห็นแล้วเข้าใจง่ายนำไปสู่การวิเคราะห์การวางแผนที่ดีขึ้นได้
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ ชวนให้เราคิดต่อนิดนึงนะคะว่า
ครับ
คือนอกเหนือจากที่เราจะใช้แผนที่เพื่อชี้ปัญหาหรือความเสี่ยงต่างๆ อย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ เราจะลองพลิกมุมมองมาประยุกต์ใช้เครื่องมือนี้ในการสร้างแผนที่ที่แสดงทรัพยากร หรือจุดแข็งของชุมชน ที่มันช่วยส่งเสริมสุขภาพในเชิงรุกได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจครับ ทรัพยากรหรือจุดแข็งค่ะ เช่นแผนที่แหล่งอาหารสุขภาพในชุมชน สวนสาธารณะ ลานกีฬา หรือกลุ่มกิจกรรมดีๆ ชมรมผู้สูงอายุอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
การที่เรามองเห็นและใช้ประโยชน์จากสิ่งดีๆ ที่ชุมชนมีอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นอีกก้าวที่สำคัญมากๆในการพัฒนางานสาธารณสุขชุมชนให้ยั่งยืนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีมากเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ